สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMeen นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ เกม FIFA 23 อีกเหมือนเดิมนะครับ อยู่กับซีซั่นของ n a t e r s นะครับที่มาคุม Real Madrid ในปีนี้นะครับ ส่วนเกมการแข่งขันวันนี้เราก็จะมีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ที่เราจะเจอกับ ทางอินเตอร์มิลานก่อนนะครับแมตช์แรกมีกาลาตาซารายนะครับเซลติกนะ กลุ่ม B ก็จะเป็น บาเยิร์นแล้ววูฟเบ้งได้มา พรีเมียร์ลีกอ่ะเป็นลาซิโอครับ พี เอ โอ เค เอฟ ซี ครับก็กลุ่ม C จะเป็นแอตเลติโกมาดริดครับ เป็นเบอร์กาโม เอ เอสโรมาครับ แล้วก็ดินาโมเคียฟนะครับผมกลุ่ม D เป็น เอ ซี มิลานครับเซบีย่าอาแจกแล้วก็ อาร์ บี เซาบวกนะครับผมกลุ่ม E ก็จะเป็นปารีสวิยาริวเบนฟิก้าแล้วก็บอนดี้นะครับ กลุ่ม F เป็นสเปอร์โรมาแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็วิกตอเรียพอลเซนนะครับกลุ่ม G นี่แมนซิตไลซิกปอโตยูเนียนยูเนียน เอส จี เหรอไม่แน่ใจครับ ส่วนกลุ่ม H ครับทีมเก่าของเราครับเชลซีครับเลเวอร์คูเซนโอลิมปิกลียงแล้วก็ชาร์เตอร์โดเนตนะครับผมก็อย่างที่เราได้สรุปไป อี พี ที่แล้วนะครับ ว่าเราเสริมใครเข้ามามั่งนะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมอยากเสริมแบ็กซ้ายเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับ แล้วก็จะเสริมอยากเสริมแบ็กซ้ายกับกองหน้านะครับ อย่างละหนึ่งคนนะครับ ตอนนี้นะ เกมการแข่งขันวันนี้ครับ ที่เราจะเจอกับทางด้านของอินเตอร์มิลานนะครับ ในรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับผม let's go เอาละครับ แล้ววันนี้ที่สนามซานติอาโกเบอร์นาบิวของ Real Madrid นะครับผม ก็เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านอินเตอร์มิลาน เอาอินเตอร์มิลานมีกานาบี้เฉย เอาละครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซานติอาโกเบอร์นาบิวของ Real Madrid นะครับ วันนี้นะเทิด พาลูกทีมเปิดบ้านรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานครับ ทีมดังจากอิตาลีครับ โอ้โห แล้วมีมากินยอสด้วย ก็เป็นแมตช์แรกของ ยู ซี แอล นะครับผมในรอบแบ่งกลุ่มครับนะเทิดก็หวังจะเก็บสามคะแนนจากอินเตอร์มิลานได้นะครับผม ว่าเราเสริมมาก็หนักพอสมควรครับสำหรับตัวที่เสริมเข้ามานะครับเอาละครับ สิบเอ็ด ตัวจริงของทางด้านเจ้าบ้านครับ ประตูก็จะเป็นทิโบกุกตัวนะครับผม เซนเตอร์ก็เดลิกลูดิเกอร์ครับ กุโซด้านขวาครับ เมนดี้กับซ้ายนะ ทางด้านของฝั่งทีมเยือนนี่ที่เห็นก็มีเดคานไลท์นะครับ กานาบี้นะเอ้ย แล้วก็เป็นมาคินยอนนะ เขาก็เสริมหนักเหมือนกันนะ ตัวที่ผมสนใจคือเบเลล่านะครับ เอาละครับ เกมการแข่งขันครึ่งเวลาแรกเริ่มขึ้นครับ อินเตอร์มิลานจะบุกจากขวาไปซ้ายในชุดสีเหลืองครับ โคเมกาโน เวลาให้ที่เชโก้ เชโก้แทงลูกนี้ โอ้โห แล้วเอเนจีหลุดขึ้นมากด โอ้โห โดนเฉย เป็นเชโก้แทงให้เอเนจีครับ หลุดขึ้นมาลูกนี้ โอ้โห กดลูกนี้หายเลยครับ ซัดเต็มข้อลูกนี้เรียบร้อยครับ แจ็คสันให้โมดิตโมดิตออกมาที่กุสโต กุสโตเปิดไปเสาสองเอเดนอาซาโอ้โหไม่ถึง กานาบีตบมาให้ที่เบเลล่า ไอ้มาที่เอเนจีโอ้โหกดลูกนี้ข้ามคานนะครับ โอ้เลยเดลิกเสียตำแหน่งไปโยกมาให้กานาบีลูกนี้กานาบีได้อยู่แล้วตบกลับมาที่ ใครก็ไม่รู้แล้วหลุดมาที่เบเลล่าลูกนี้กดโอ้โหดีนะออฟไซด์ โอ้โหแล้วเขาทำเกมกันขึ้นมาดีจัดครับโอ้โหออฟไซด์ไปแค่หนึ่งฝ่าเท้าแค่นั้นเองนะครับ มาที่เชโก้เอเนซี่ผู้ทำประตูแรกเอเนซี่โอ้โหหลุดขึ้นมาอีกแล้วเอเนซี่กดโอ้โหแล้วกุกตัวเซฟไม่ได้บอลกลับมาแล้วยังได้อยู่โอ้โหเชโก้ โอ้โหจังหวะแรกกุกตัวสาเซฟไม่ได้ครับแล้วตบกลับมาลูกนี้เบเลล่ายกไป โอ้เชโก้กดเต็มข้อครับลูกนี้ โอ้โหเบอร์ริ่งแฮมโดนผลักนิดนึงครับ โมดิต่อมาที่บาเวเด บาเวเดต่อมาที่เอเดนอาซาหลุดขึ้นมาอาซา โอ้โหนาน่าเซฟได้เฉย แจ็คสันต่อมาที่โรดิโก้โรดิโก้พักขึ้นมาให้มาที่โมดิต โมดิตต่อออกมาที่บาเวเด บาเวเดแทงมาที่เอเดนอาซาอาซาโอ้โหแล้วไม่ดิง แล้วอาซาอาซา อาซาโอ้โหอะไรวะ เฮ้ยวันนี้เล่นไม่ดีเลยแล้ว ปั๊มลูกนี้โอ้โหแล้วบาเลล่าให้มาที่เชโก้ โอ้แล้วต่อที่บาเลล่าบาเลล่าหลุดขึ้นมา บาเลล่ากดโอ้โห ยับเยินครับแมตช์นี้จากจะได้ประตูครับ โดนสวนขึ้นมาดูบาเลล่าแม่งกดขวาเต็มข้อจัด โอ้โหเรียบร้อยฮะ แล้วถอดแจ็คสันเลยครับวันนี้ทำอะไรไม่ได้จริงๆครับสำหรับแจ็คสันกับโรดิโก้ครับ เบอร์ลิงแฮมเบอร์ลิงแฮมให้มาที่โมดิต โมดิตยกให้อิมโมบิเล่โอ้โหชนคาน โอ้โหยังไม่ได้ครับ มาอีกแล้วครับบาเบล่าบาเลล่าโอ้โหมาเป็นแผงมาเป็นแผง มาเป็นแผงตบมาติดที่เมนดี้ครับโอ้โห ทำอะไรไม่ได้จริงๆครับวันนี้ ยกมาโอ้โหสี่ศูนย์โอปาเมกาโน โอ้โหแล้วมาโดนประตูที่สี่ครับ โอ้ยับเยินครับที่ซานเดโกเบอร์นาบิวครับ เสริมขนาดนี้แพ้ยับขนาดนี้บอร์ดบริหารจะว่าไงครับเนี่ยนะเทิด โอ้แล้วขึ้นไวไม่ได้ครับหลังอินเตอร์นี่คือยืนกันแน่นจัด ให้ออกมาที่อาซาอาซาอาซาตัดเข้าข้างในอาซาปั่นขวาลูกนี้โอ้โหได้ประตูคืนเฉย โอ้โหต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวครับแล้วดูอาซาปั่นขวาลูกนี้ครับโอ้โหนาหน้าปิด เสาแรกครับไปเปิดเสาสองให้อาซาอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ แล้วเรียบร้อยครับโอ้จบการแข่งขันครึ่งเวลาหลังครับ แมตช์แรกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับโอ้โหโดนกดไปสี่ประตูต่อหนึ่งที่ซานเดโกเบอร์นาบิวครับ โอ้เสริมตัวมาหนักขนาดนี้บอร์ดผู้บริหารก็ต้องมีเรียกนะเธอขึ้นไปคุยกันบ้างนะครับ โอ้โหจะบอกว่าซานเตียโกเบอร์นาบิวแตกก็ว่าได้ครับโดนไปสี่เม็ดโอ้โหไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเรามาในลีกเราต่อครับแมตช์นี้เราจะออกไปเยือนทางด้านของเบติสนะอันดับที่สิบหกครับในลีกเราก็ผลงานดีนะแข่งสี่ชนะสี่เลยนะครับสำหรับในลีกของเรานะครับส่วนผมคิดว่าแบ็กซ้ายอ่ะผมอยากได้แบ็กซ้ายอีกสักหนึ่งคนครับเออผมคิดว่าผมไปขอซื้อเขาดีกว่าราคาอยู่ที่ เก้าสิบเก้าล้านนะครับถือว่าแพงเอาเรื่องนะแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราเงินถุงเงินถังครับนาเทิดขอเสริมอีกสักหนึ่งตัวละกันนะครับผมเอาละครับ transfer เรายื่นไปเลยครับร้อย ร้อยสี่สิบสองถ้วนละกันครับ โอ้แม่งจะเป็นนักเตะที่แพงมากเลยนะโอ้โหร้อยสี่สิบสองล้านแม่งยังขอเก็บไปคิดอีกครับ แม่งก็เกินแพงเกิน ก็สำหรับเตโอนี่เราก็ต้อง รอให้แม่งไป คิดก่อนละกันนะครับผมว่ามันจะให้เราหรือเปล่านะสำหรับเตโอนะครับผม แล้วก็เอาละครับสำหรับเตโอเฮอร์นันเดสนะ คือเหมือนนักเตะอยากมาแหละเราก็ ไม่ปล่อยครับเพราะว่าเราก็เสียเงินไปแล้วสี่สิบ ร้อยสี่สิบสองล้านนะเนาะก็ตามนั้นครับเดี๋ยวเราไปคุยสัญญากันเลยแล้วกันนะครับผม let's go อ่าก็เรียบร้อยครับเขารับข้อเสนอก็โอเคครับตามนี้ครับ สำหรับแมตช์นี้ที่จะเจอกับเรอัลเบติสนะครับผมจะขออนุญาตซิมแมตช์ดีกว่านะครับผม let's go โอ้แล้วก็เอาชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์ครับได้ประตูจากลูดิโก้ครับเวนิซิอุสจูเนียร์แล้วก็ลูดิเกอร์นะครับผมและแมตช์ต่อไปเราจะเจอกับทางด้านของกานาดาทีมอันดับที่สิบเอ็ดอันดับสิบเอ็ดก็ไม่น่าจะมีปัญหาผมขออนุญาตไปซิมแมตช์เลยแล้วกันครับไปไวๆครับ อี พี นี้เอา ก็เอาชนะกานาดาไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับได้ประตูจากอิโมบิเล่ครับแล้วก็โดนตีเสมอจากเมเลนโดนะครับผมแล้วก็ได้ประตูชัยจากบอลเวเด้นะครับผมก็ชนะอีกหนึ่งแมตช์ครับสำหรับในลีกนะ ก็สำหรับแมตช์นี้ครับเราจะได้ออกไปเยือนทางด้านของคาดิสนะครับทีมอันดับที่ห้านะคาดิสอันดับห้านี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับตอนนี้เราก็แข่งหกชนะหกเลยนะครับสำหรับลูกทีมของเนเธอร์ในลีกนี่คือเล่นดีมากๆนะครับยังไม่แพ้ใครแล้วก็ยังไม่เสมอใครครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยกับคาดิสกันเลยแล้วกันนะครับผม let's go เอาละครับลาลีก้าสเปนนัดที่เจ็ดนะก็เราออกมาเยือนทางด้านของคาดิสนะครับแมตช์นี้ก็เบอร์ริ่งแฮมครับนำทีมเป็นกัปตันทีมด้วยครับก็ส่วนในลาลีก้านี่คือผลงานเราแม่งโคตรดีเลยนะแต่ในยูฟ่านี่คือโหเปิดหัวมาแมตช์แรกโดนอินเตอร์ไปสี่เม็ด โอ้โห ใจแป้วเลยครับสำหรับเนเธอร์นะ เอาละครับเกมการแข่งขันครึ่งเวลาแรกเริ่มขึ้นครับคาดิสจะบุกจากซ้ายไปขวาครับในชุดสีเหลืองเกงน้ำเงิน เวนิซิอุสออกไปที่ เบอร์ลิงแฮม แจ็คสันให้ต่อมาที่เวนิซิอุส เวนิซิอุส ตบกลับมาให้เบอร์ลิงแฮมโอ้โห แล้วนำเร็วเลยครับสี่นาทีเท่านั้นครับโอ้ดูครับเวนิซิอุสตัดเข้าในมาแล้วตบมาเบอร์ลิงแฮมลูกนี้กดขวาโอ้ประตูก็ไม่ทันครับสำหรับผู้รักษาประตูของคาดิสครับ นี่ฮะเบอร์ลิงแฮมวันนี้ได้ใส่ปลอกแขนเป็นกัปตันทีมด้วยครับปาวาโลผ่านไปได้ครับซาโดอายกมาก็ ติดอยู่ที่ลูดิเกอร์ ยังได้อยู่ที่อาคาเลสอาคาเลสให้มาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหดิโบกูตัวยังเซฟไม่ได้ เมนดีให้ที่เวนิซุสเวนิซุสพาขึ้นมา ตบมาที่บาเบเดโอ้โห เอาจนได้ครับโอ้โห นี่ฮะโอ้โหดูความสามารถเฉพาะตัวของเวนิซิอุสจูนี่ครับ ตบมาตรงนี้ก็โล่งๆครับ จ่ออย่างนี้บาเบเดไม่พลาดอยู่แล้วครับ โอ้เรียบร้อยครับไอ้แจ็คสันนี่เงียบๆไปเหมือนกันครับ สองสามแมตช์ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เจอกับอินเตอร์ แล้ววัดเกตดักได้สวย ไปมาที่ชัวมินี่ ไปที่เบอร์ลิงแฮม ออกมาที่เวนิซุส เวนิซุสหลอก แล้วให้ที่เบลลิงแฮมเบลลิงแฮมแทงมาที่แจ็คสันโอ้โห พูดเงียบไม่ได้ครับสำหรับแจ็คสันแม่งยิงโชว์ไปดีโอ้ลูกนี้ต้องชมเบอร์ลิงแฮมครับดูฮะ แล้วนี่ฮะอย่าว่าผมครับอย่าว่านอนครับนอนยิงเลยครับลูกนี้ โอ้กำลังบ่นเลยครับว่าเงียบๆไปหลายแมตช์เหมือนกันครับสำหรับแจ็คสันเลนี่ให้มาที่เบอร์ลิงแฮม เบอร์ลิงแฮมต่อมาที่ชัวเมนี่โอ้โห บุกอยู่ฝั่งเดียวครับตอนนี้ มาที่โอลิกี้เทพเจ้าโอลิกี้โอลิกี้หลุดขึ้นมาโอลิกี้กดโอ้โห ที่โบกุตัวยังเซฟไว้ได้ครับเบอร์ลิงแฮมยังได้อยู่ให้ไปที่เบลเวเดกดเลยละกัน โอ้โห อ่าครับเป้าหมายอยู่ที่ลูดิเกอร์เป็นไงล่ะ โอ้โหเอาจนได้ฮะโอ้โหลูกนี้เอาจนได้ครับลูดิเกอร์ครับดูฮะ โยนมาลูกนี้เป้าหมายคือลูดิเกอร์แล้วเข้าหัว โอ้โหวาเวเด้ฮะ วางมาลูกนี้แล้วขึ้นเอาชนะสองตัวผู้เล่นของคาดิสครับ มาที่ บาเวเด้โอ้โหแล้วเสียบอะไรครับนี่บาเวเด้หลุดมาบาเวเด้ข้างในมีแจ็คสันบาเวเด้มาที่แจ็คสันโอ้โหแล้วยิงโอ้โหแม่งยิงไม่เข้าเลย ออกไปที่เวเนซิอุสเวเนซิอุสพาขึ้นมาเวเนซิอุสครึ่ง ต่อมาที่เบอร์ลิงแฮม โอ้โห โอ้ดูเวนิซิอุสครับโอ้ความสามารถเฉพาะตัวอีกแล้วครับตบมาเบอร์ลิงแฮม ยิงลูกนี้โอ้ก็เรียบร้อยครับ โอ้วันนี้ได้ลงใส่ปลอกแขนหรือว่ามั่นใจครับกดไปสองเม็ดเลยครับสำหรับเบอร์ลิงแฮมเอาวัดโลตัดเข้ามาให้ที่เทพเจ้าโอลิกี้โอ้โห ได้ลุ้นครับลูกนี้ออกไปที่อาวโลอาวโลเมนดี้ดักไว้ได้สวยโอเคครับแล้วก็จบการแข่งขันครับโอ้โห ดุเดือดจริงๆครับในลีก Real Madrid ลูกทีมของนาเธอร์ตอนนี้คือในลีกนี่คือเดือดจัดเอาชนะไม่ได้ห้าประตูต่อศูนย์ครับ นี่ฮะสำหรับเบอร์ลิงแฮมครับก็กดคาดิสไปสองเม็ดเลยนะสำหรับแมตช์ที่แล้วครับแล้วสำหรับแมตช์ต่อไปครับเราจะเจอกันทางด้านของเซลติกนะครับทีมที่แมตช์แรกเสมอกกาลาตาสลายมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็เราก็แพ้มานะครับเอาละครับสำหรับเกมนี้กับทางด้านของเซลติกเราต้องพยายามกอบกู้สถานการณ์ทีมกลับมาครับในถ้วยใหญ่ถ้วยนี้นะเพราะว่าในฤดูกาลที่แล้วก็ตกรอบ semi-final นะครับปีนี้นะเทิดเข้ามาก็เสริมกระจายก็ถ้ามาตกรอบแรกนี่ก็คือต้องโดนไล่ออกแล้วล่ะนะเทิดอ่ะก็เดี๋ยวเราไปลุยกับเซลติกกันเลยครับ let's go เอาละครับ แมตช์นี้ต้องกอบกู้สถานการณ์ในถ้วยใหญ่สักหน่อยนะนะเทิดนะ ไม่งั้นโดนเด้งแน่ครับ เอาละครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สนาม S Point Arena ของ เซลติกนะครับผมวันนี้ออกมาเยือนทางด้านของเซลติกครับ แล้วก็จูเบอร์ลิงแฮมครับก็เป็นกัปตันก็ได้อยู่ในถ้วยนี้เราก็เตะไปแล้วหนึ่งแมตช์นะครับก็แพ้ไปนะ เอาครับเกมการแข่งขันครึ่งเวลาแรกเริ่มขึ้นครับเซลติกก็บุกจากซ้ายไปขวา เวนิซูสนี่จี๊ดจัดๆเอาแล้วให้มาที่ วาเวเดแล้วเบลลิงแฮมอีกแล้วโอ้โหได้ลองเลยครับจังหวะแรก ลูดิเกอร์ไม่ลงก็เป้าหมายอยู่ที่สโตนโอ้โหโดดฟาดไม่โดน มาที่เซบายอสยิงติดดีครับ แล้วอยู่ที่เบอร์ลิงแฮมให้มาที่บาเวเด บาเวเดเห็นช่องนี้ของโรดิโกตบมาแล้วโอ้แจ็คสันลูกนี้ โอ้ยิงต่อเนื่องครับโอ้โหแล้วดูบาเวเดแทงลูกนี้ครับโรดิโก้หลุดมาแม่งไหวอยู่แล้วครับโรดิโก้ แล้วแจ็คสันจบสกอร์ tap in ง่ายๆเข้าไปครับสองแมตช์สองประตูครับจอห์นสโตนตบมาเคียวโกโอ้โหยังเข้ามือของติโบกุตัวครับบอลอยู่ที่กุสโตให้มา หนึ่งสองก็โอ้โหหนึ่งสองแล้วเสีย บอลอยู่ที่โจตา โจตาตบมาที่มาดี แล้วโอ้โห อาอาบาด้าครับ โอ้ลูกนี้เสียบอลตรงกุสโตครับ นี่ฮะเสียบอลแล้วโดนสวนขึ้นมาครับแล้วเมนี่มาตรงนี้แล้วโอ้โหอาบาด้ายิงไวครับ กุกตัวไม่ทันตั้งตัวครับลูกนี้ โอ้กดหายเลยครับ เมนี่มาที่เวนิซุส เวนิซุสโอ้โหเวนิซุสยังไหวเวนิซุสพักขึ้นมาเวนิซุส เวนิซุสยิงดิโอ้โหไม่เข้า เซบายอสออกมาที่ เวนิซุสเวนิซุสหลอกเวนิซุสหลอกอยู่เวนิซุสคล่องจัดเวนิซุสที่วาเวเดโอ้โหติดบล็อก ปุโรโฮชิเคียวโกโอ้แทงตัดหลังมาลูกนี้ยิงโอ้ที่โบกุตัวยังช่วยเซฟไว้ได้ครับ โจตายกมาลูกโขกลูกนี้โอ้โหที่โบกุตัวปัดออกได้ครับโอ้โหอิโมบิลี่ยังไม่ได้ ให้ที่ จูดเบลลิงแฮมโอ้โหมันแน่นครับออกไปให้กับเมนดี้ เมนดี้ต่อมาที่เวนิซุส เวนิซุสตัดเข้ามาลูกนี้โอ้โห โอ้ดูครับมันแน่นครับแล้วยกออกไปให้กับเมนดี้แล้ว โขกต่อครับเวนิซิอุสกดลูกนี้ก็ เสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับ โอ้โดดเด่นครับวันนี้เวนิซิอุส แล้วเมนดี้ดักไว้ได้ครับออกไปที่เวนิซุส เวนิซุสวันนี้โดดเด่นมากๆตบมาที่วาเวเด วาเวเด ไอที่อิเมอิโมบิเล่โอ้โห ลูกนี้ยังไงครับโอ้โหออฟไซด์โอ้โหมันออฟไปแย่น่าจะมาเล็บขบอะ อิโมบิเล่พาขึ้นมาอิโมบิเล่แทงมาให้ที่บาฮิมบาฮิมหลุดขึ้นมาลูกนี้โอ้โหยังติดบล็อกของกับกาบาล่าครับเป้าหมายอยู่ที่ อิโมบิเล่โอ้โหขึ้นไม่ได้ แล้วบาฮิมยิงสวนเลยโอ้ลูกนี้ก็จบการแข่งขันครึ่งเวลาหลังครับ Real Madrid ออกมาหืดจับเหมือนกันครับเอาชนะเซลติกไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับ ก็มาสรุปตารางคะแนน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนนี้ก็เป็นทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับที่ เก็บชัยได้สองนัดติดครับเอาชนะกาลาตาสลายเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นที่สองครับเอาชนะเซลติก ได้สองประตูต่อหนึ่งครับมีสามคะแนนครับสำหรับกรุ๊ป B ก็โอ้ยเจดวูฟวูฟยังเอาเรื่องอะครับสำหรับกรุ๊ป B ครับกรุ๊ป C ก็เอาเป็นเบอร์กาโมฮะแอตเลติโกมาดริดนะกรุ๊ป D ก็แจกกับ เอ ซี มิลานครับกรุ๊ป E เป็นปารีสนะครับก็ไม่ผิดโผครับกรุ๊ป F ก็สเปอร์ครับ G ก็ปอร์โตแมนซิตครับกรุ๊ป H ก็โอ้โหเชลซีเอาเรื่องจะจัดครับลูกทีมทีมเก่าของนาเทิร์นะก็ตารางคะแนนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสองแมตช์แรกก็ประมาณนี้ครับสำหรับตารางคะแนนลาลิก้าสเปนตอนนี้เราก็แข่งเจ็ดนัดชนะเจ็ดครับยิงยี่สิบสองประตูเลยนะในลีกนี่คือยังโหดนะครับผม ก็นำเป็นที่หนึ่งครับยี่สิบเอ็ดคะแนนตามมาด้วยบาร์ซ่าเซบีย่าแล้วก็แอตเลติโกมาดริดนะครับก็สำหรับ อี พี นี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็บ๊ายบาย